ทุกปัญหาของประเทศชาติ แก้ไขให้หมดไปได้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเราทุกคน
ก็การที่เราเรียนประวัติศาสตร์ เราสามารถรู้เรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
เพื่อได้รู้ประวัติศาสตร์สมัยก่อนครับ
ศึกษาวัฒนธรรมโบราณแล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ให้ผมและเพื่อนๆสำนึกในบุญของบรรพบุรุษที่ทำให้พวกผมมีที่ดินอยู่ครับ
รู้ถึงความตระหนักของความเป็นไทย
เพื่อให้สำนึกถึงคุณของแผ่นดินที่พระมหากษัตริย์ทรงก่อตั้งประเทศไทยขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
หน้าที่ของเราในคนไทยทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ควรช่วยเหลือสังคมเป็นคนดี
ตั้งใจเรียนและเป็นคนดีของสังคมและเคารพกฎหมายของบ้านเมืองครับ
ทำตามกฎหมาย ไม่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย และเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะ พบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะ เมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของเด็กไทยที่สะท้อนถึงวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองนะคะหนึ่งในแนวทางการปฏิรูปการศึกษาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นั่นก็คือการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้คำนึงถึงผลประโยชน์ของนักเรียนเป็นหลักนะคะหนึ่งเรื่องที่จะมีการพัฒนาต่อไป นั่นคือการยกระดับฐานะของวิชาประวัติศาสตร์ และวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะให้เป็นรายวิชาเฉพาะ ศักดิ์และสีก็จะเทียบเท่ากับวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ จากที่ปัจจุบันนี้ค่ะเป็นการรวมอยู่ในกลุ่มสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เสียงสะท้อนของคนรุ่นเก่าจนถึงคนรุ่นใหม่ต่อแนวคิดนี้เป็นอย่างไร มีรายงานให้ได้ติดตามในช่วงแรกก่อนค่ะ
ในอดีตเคยมีการสอนวิชาหน้าที่พลเมือง วิชาศีลธรรม และวิชาประวัติศาสตร์ในโรงเรียน ตั้งแต่ครั้งยังเป็นกระทรวงธรรมการ แต่ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 วิชาดังกล่าวก็ถูกยกเลิก และผนวกไว้ในวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ซึ่งเป็นการบูรณาการวิชาสังคมศึกษาและวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน นับจากวันนั้นถึงวันนี้ 36 ปี ที่วิชาด้านสังคมศึกษา จะมีเนื้อหาแบบสหวิทยาการมาตลอด ด้วยการร้อยรวมวิชาที่เกี่ยวเนื่องเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะมีการปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานมากี่ครั้งก็ตาม ถึงตรงนี้อาจมีคำถามว่า แม้จะไม่มีวิชาหน้าที่พลเมือง วิชาศีลธรรม หรือวิชาประวัติศาสตร์แล้ว แต่เนื้อหาของทั้ง3วิชาที่มีสอนอยู่ในกลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เพียงพอสำหรับการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศหรือไม่
ก็คือเพราะว่าไปรวมสาระ เยอะเกินไป นะฮะเดี๋ยวก็มีประวัติศาสตร์สังคมศาสนาสังคมก็มีหน้าที่พลเมืองมีศาสนาก็มีศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมอะไรต่างๆอยู่ในนี้พอรวมมากเกินไป เวลาก็มีเท่านี้เนื้อหาก็มีเท่านี้มากไปเด็กก็เรียนไม่ทัน ก็เลยแตะตรงนั้นนิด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  การเข้าถึงการซึมซับหรืออย่างเงี้ยนะการปลูกฝังตรงเนี้ยให้ความเป็นชาติเป็นไทยหรือเนี่ยก็เลยน้อยไปด้วย
ขณะที่ในกลุ่มผู้ดูแลการใช้หลักสูตรเห็นด้วยว่าในอีก 10-20 ปีข้างหน้า หากเราต้องการให้เด็กไทยมีคุณลักษณะเช่นไร ก็ควรสร้างเบ้าหลอมให้ชัดเจน โดยอาจจะแยกเป็นรายวิชา หรือกลุ่มวิชาสาระหน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประวัติศาสตร์ ซึ่งอาจจะเรียกว่ากลุ่มวิชาสร้างชาติ ทุกวันนี้สังคมไทยจะมีพัฒนาการที่แตกต่างและซับซ้อนจากในอดีตมากขึ้น แต่อย่างไรก็ดีไม่ว่าสังคมไหนต่างต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพที่ปฏิบัติตามบรรทัดฐานของสังคม วางตนเหมาะสม และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น
และจากแนวคิดของคสช.นี้นะคะ ตอนนี้ค่ะให้กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลหลักสูตรการเรียนการสอนทั้งประเทศเลยนะคะ กลับมาทบทวนดูหลักสูตรว่าจะมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเดินหน้าไปได้อย่างไร วันนี้พูดคุยกันกับดร.กมลรอดคล้าย รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ สวัสดีค่ะท่านดร.
ครับสวัสดีครับ
กมลคะ ค่ะ จากการพูดคุยหารือกันนะคะกับคสช.โดยฝ่ายสังคมจิตวิทยานะคะ
ครับ
หลักๆเลยค่ะที่มาที่ไปที่จะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ยกฐานะของวิชาประวัติศาสตร์และวิชาหน้าที่พลเมืองเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
วัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้คนไทยเห็นความสำคัญของความเป็นชาติไทย แล้วก็ให้รู้จักสิทธิหน้าที่ของตัวเองนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนเบื้องต้นก่อนว่าในอดีตการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองเนี่ยมีการแยกเป็นวิชาเฉพาะ ทีนี้ในยุคหนึ่งสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีความรู้มากมายที่เราจะต้องให้เด็กได้เรียนรู้ ก็เลยมีการนำมารวมเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับในช่วงนั้นเองที่วิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองเนี่ยถูกรวมเข้าไปในอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่าสปช.ในอดีต
ค่ะ
และตอนหลังก็กลายมาเป็นเรื่องของสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือในการจัดการเรียนการสอนพอสอนแบบบูรณาการเนี่ยครูจำนวนหนึ่งซึ่งไม่เก่งวิชาประวัติศาสตร์ก็อาจจะเน้นเรื่องภูมิศาสตร์เรื่องสังคมศึกษาเรื่องเศรษฐศาสตร์หรือเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นทำให้เกิดปัญหาว่าเด็กไทยเนี่ยไม่ซาบซึ้งถึงความเป็นไทยไม่มีการเรียนรู้เรื่องประวัติชาติไทยอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นที่มาสำคัญที่นำมาสู่การเตรียมการที่จะจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์กันใหม่ครับ
ค่ะ คือถ้าเกิดดูในหลักสูตรปัจจุบันเนี่ยนะคะ ท่านรองคะก็คือในกลุ่มสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประกอบไปด้วยทั้งประวัติศาสตร์ ศาสนาศีลธรรม จริยธรรม หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมการดำเนินชีวิต เศรษฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ คืออยู่ในกลุ่มนี้ กลายเป็นว่าเวลาที่คุณครูแต่ละท่านก็จะอาจจะเลือกสอนในส่วนที่ตัวเองนั้นมีความถนัด
มีความถนัด ครับผม
ทีนี้พอยกระดับขึ้นมากลายเป็นรายวิชาเฉพาะ อันนี้จะเข้มข้นกว่าเดิมยังไงคะ
เข้มข้นมากครับต้องเรียนว่าจริงๆแล้วหลังจากเราประกาศหลักสูตรเมื่อปี 2551 ไปเนี่ยนะฮะก็ได้เห็นปัญหานี้แล้วก็ในช่วงนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็มีพระราชสวนีว่าเด็กไทยต้องเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไทยเด็กไทยต้องเรียนรู้เรื่องความเป็นไทยแล้วก็เราก็ได้มีการพยายามปรับปรุงมาในครั้งแรกโดยการยกสถานะวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาเป็นวิชาเฉพาะมีหน่วยกิตของตัวเองมีเวลาเรียนของตัวเองแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครูเองก็ยังสอนแบบผสมกลมกลืนไปกับวิชาอื่นนะครับตรงนั้นเองเราก็พยายามติดตามมาโดยลำดับแล้วก็พบว่าถึงวันนี้เราคงจะต้องมาเปลี่ยนระบบกันใหม่แล้วนั่นก็คือวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยต้องยกสถานะขึ้นมาเป็นรายวิชาเฉพาะเทียบเท่าภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
วิชาหน้าที่พลเมืองต้องยกขึ้นมาเป็นวิชาเฉพาะแล้วก็ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยไม่ใช่สอนเฉพาะให้เด็กรู้เนื้อหาอย่างเดียวแต่จะต้องซาบซึ้งเข้าใจด้วยผมยกตัวอย่างง่ายๆได้มีโอกาสประชุมร่วมกับท่านหัวหน้าคสช.นะครับท่านบอกว่าได้ให้ทหารฝ่ายเสลองค้น
ค่ะ
Google จากคำว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยมีแค่2บรรทัด
ค่ะ
หลังจากเสียกรุงเมื่อปี 2112 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ว่าไปแล้วก็ได้ประกาศอิสรภาพได้กระทำยุทธหัตถีชนะทำนองนี้แค่2บรรทัด3บรรทัดจบ วิชาเหล่านี้สอนได้ถ้าเป็นภูมิศาสตร์หรือวิชาอื่นๆแต่ประวัติศาสตร์ต้องลึกไปกว่านั้นว่าท่านต้องทุ่มเทพละกำลังขนาดไหนท่านต้องรวมความเป็นชาติแบบไหนแล้วก็ประเทศไทยรวมมาเป็นหนึ่งได้ในปัจจุบันเนี่ยด้วยพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์หรือคนในชาติที่ได้ทำความดีให้กับประเทศชาติเพราะนั้นหลักการสำคัญก็คือเราจะต้องสอนประวัติศาสตร์ใหม่ให้เด็กเข้าใจความเป็นไทย
ค่ะ โดยขั้นตอนกระบวนการล่ะคะพอได้รับโจทย์มาแบบนี้ตอนนี้เองนะคะสพฐ.ไปเดินหน้าดูเรื่องอะไรทำอะไรบ้างคะ
จริงๆเราเตรียมการมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากเห็นปัญหาสังคมเนี่ยเราพบแล้วว่าสังคมแตกแยกเหลือเกินคนคิดต่างกันมากอาจจะเป็นเพราะเราอยู่กันคนละทิศคนละทางวิธีคิดอะไรต่างๆก็ไม่เหมือนกันเรามองสองเรื่องฮะเรื่องแรกก็คือ
ค่ะ
เราจะยกวิชาการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองเป็นวิชาหลักขึ้นมาแล้วเนี่ยประเด็นต่อไปก็คือเราจะต้องมีตำราเรียนหลัก
อืมค่ะ
ทุกวันนี้ต้องเรียนว่าวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยมีตำราเรียนทั้งหลากหลายมากนะครับมีการเขียนโด
อ๋อนี่เป็นตัวอย่างนะคะ
ยกระทรวงศึกษาธิการเองโดยสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับมีระดับชั้นต่างๆแม้แต่วิชาหน้าที่พลเมืองก็เหมือนกันก็มีหลายๆสำนักพิมพ์ประเด็นก็คือว่าในทุกประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม
วิชาซึ่งต้องใช้ตำราเรียนร่วมกันเนี่ยโดยทั่วไปจะมีวิชาภาษาเช่นภาษาไทยทุกวันนี้ภาษาไทยนี่จะเรียนเหมือนกันหมดนะฮะวิชา
ค่ะ
คณิตศาสตร์เราจะเรียนเหมือนกันหมดใช้ตำราเล่มเดียวกันวิชาประวัติศาสตร์ต้องเรียนตำราเล่มเดียวกัน
เออ
แต่ไม่ใช่ครอบงำนะฮะเล่มเดียวกันเพื่อเป็นตำราหลักของชาติเราคิดว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เด็กไทยทุกคนต้องเรียนทุกวันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ไทยก็คือเด็กที่อยู่ในโรงเรียนนานาชาติ
ค่ะ อืม อ๋อ
ที่เราเรียกโรงเรียนอินเตอร์เพราะว่าเราบังคับเฉพาะวิชาภาษาไทยกับวิชาวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
นะฮะเด็กเหล่านี้ก็จะเรียนประวัติศาสตร์ของประเทศตัวเอง
อืม
ตามที่เขาเป็นคนประเทศนั้นแต่ในโรงเรียนอินเตอร์มีเด็กไทยอยู่เกือบครึ่งหนึ่ง
อืม
นะฮะก็ 2-3 หมื่นคนเพราะฉะนั้นเราก็จะปรับตรงนี้ด้วยว่าโรงเรียนสำหรับเด็กนานาชาติเนี่ยจะต้องเรียนประวัติศาสตร์ไทยด้วยครับ
อันนี้ก็จะกลายมาเป็นวิชาหลักเหมือนกับภาษาไทยคณิตศาสตร์แบบนี้เลย
ถูกต้องครับวันนี้สมมติเราบอกมี8กลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะมี10กลุ่มละ
ค่ะ เออ
กลุ่มที่9ก็คือวิชาประวัติศาสตร์ซึ่งไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นวิชาเดียว
ค่ะ
วิชาที่10ก็คือ
หน้าที่พลเมือง
หน้าที่พลเมือง ส่วนถามว่าศีลธรรมอยู่ตรงไหนพอดีเรามีวิชาศีลธรรมอยู่เยอะแล้ว
อืม
หน้าที่พลเมืองก็จะไปเน้นเรื่องของการรู้จักสิทธิรู้จักหน้าที่ทุกวันนี้คนเนี่ยรู้จักหน้าที่ไม่รู้จักหน้าที่นะฮะ
รู้จักแต่สิทธิของตัวเองว่าจะได้อะไรค่ะ
สิทธิว่าจะมีสิทธินั่นสิทธินี่แต่ว่า ไม่หน้าที่ทำอะไรไม่รู้บางทีล่วงละเมิดสิทธิของคนอื่นด้วยความเป็นนักประชาธิปไตยเนี่ยจะดูในมิติของตัวเองแต่ว่าไม่ดูมิติของสังคมโดยส่วนรวมนะครับ
อืม ค่ะ นั่นแปลว่าตอนนี้สพทก็กำลังรวบรวมคุณครูอาจารย์นักวิชาการต่างๆที่จะมาระดมสมองการที่จะช่วยปรับปรุงว่าวิชาประวัติศาสตร์เล่มที่จะเป็นหลักที่จะเรียนต่อไปจะหน้าตาเป็นยังไงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับจริงๆแล้วต้องเรียนว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้จบอยู่แค่ตำราเรียนเราก็มีการเขียนคู่มือนะครับเวลาจะไปเรียนประวัติศาสตร์กันจะต้องไปทัศนศึกษาไปดูงานที่ไหนเราจะมี
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญการไปสุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์จะเป็นอย่างไรแต่ว่าเราจะขออนุญาตว่าเราจะปรับปรุงใหม่นะฮะโดยใช้ เวลานี้ละเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดซึ่งคิดว่าจะทำให้สังคมไทยกลับมาเป็นปึกแผ่นและปรองดองกันได้เนี่ยสพท.มีกระบวนการทำงานก็คือว่าหลังจากที่ทางคสช.ได้ให้นโยบายมาทาง กระทรวงก็รับนโยบายนี้มาและมอบให้สพท.ที่ดูแล
ค่ะ
หลักสูตรตำราเรียนไปดำเนินการนะครับเราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งซึ่งท่านเลขาธิการเนี่ยได้แต่งตั้งท่านวินัยรอดจ่าย
อืม
เป็นประธานในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองท่านวินัยรอดจ่ายนี่ท่านเป็นอดีตรองเลขาธิการกพท.เคยเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงแล้วก็เป็น
ค่ะ อืม
คล้ายๆกับเคยเป็นอธิบดีกรมวิชาการเก่านะฮะในสมัยนั้นท่านก็จะมาทำหน้าที่ในการทำ3เรื่องด้วยกันเรื่องที่1จะมีการ
อืม
จัดประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอน
ค่ะ
ที่ผมได้นำเรียนมาสักครู่ว่าเมื่อจะยกสถานะขึ้นมาเป็นวิชาหลัก จะต้องปรับชั่วโมงเรียนอย่างไรให้ค่าหน่วยกิตอย่างไรนะฮะประการที่2จะมากำหนดตำราเรียนหลัก
ค่ะ
ต้องเขียนใหม่ไหม
อืม
หรือคัดเลือกเล่มใดเล่มหนึ่งมาเป็นเล่มหลักนะฮะหรือคัดเลือกมาแล้วเนี่ยมาปรับปรุงเราจะเชิญนักวิชาการจากทุกสถานศึกษาแล้วก็จากมหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม
มาช่วยกันเขียน ในการเขียนตำราของเด็กจะมีความลำบากอันหนึ่งคือนอกจากพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยต้องมาแปลงเป็นชั้นป.1 ป.2 ป .3 ป.4
ค่ะ
ซึ่งความยากง่ายจะต่างกันออกไปนะฮะพอแปลงเป็นตำราเรียนหลัก ซึ่งก็จะมีทั้งตำราภาษาไทยและตำราวิชาโทษนะตำรา วิชาประวัติศาสตร์และตำราวิชาหน้าที่พลเมืองแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะต้องไปเขียนคู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ว่านี้นะฮะ
ค่ะ
การเขียนคู่มือเนี่ยจะเน้นไปที่ตรงนี้ครับเนื่องจากคุณครูเวลาได้ตำราเรียนไปเนี่ยเขาจะอยู่ในคนละพื้นที่กันความเข้าใจหรือความรับรู้เรื่องนี้จะไม่เหมือนกัน เราก็จะเน้นว่าสมมติวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยนอกจากเรียนจากตำราเรียนจะต้องให้เด็กไปทัศนศึกษาไปชมสถานที่สำคัญ
อืม
ไปดูแหล่งโบราณคดี อาจจะมีการเชิญผู้รู้มาบรรยาย
ค่ะ
มีการชมภาพยนตร์ที่ดีๆนะ
อา คือเราก็พยายามจะทำให้เกิดความหลากหลายและน่าสนใจคือไม่น่าเบื่อเรียนแล้วไม่น่าเบื่อนะคะ
จัดค่ายประวัติศาสตร์
ค่ะ
มีการจัดละครอะไรพวกนี้นะฮะหน้าที่พลเมืองก็ต้องไปตั้งสภานักเรียนมีกรรมการนักเรียนมีหัวหน้าชั้น
อืม ค่ะ
มีการ ศึกษาดูงานจัดตั้งชมรมจิตอาสาเหล่านี้เป็นกระบวนการที่เราจะจัดการ
ค่ะ ทั้งหมดที่ว่านี้นะคะเทอมการศึกษาที่2นี้ของน้องๆที่จะเปิดเทอมจะได้เห็นตำราใหม่นี้เลยไหมคะ
จะได้เห็นครับ
ค่ะ
แต่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในการปรับปรุงหลักสูตรของเราเนี่ยโดยทั่วไปเราจะต้องเริ่ม ต้นปีการศึกษานะฮะขณะนี้ก็ล่วงเลยมาพอสมควร
ต้นปีค่ะ
แล้วก็การปรับเนี่ยอาจจะทำได้ยากในช่วงปีแรก
อา
แต่วิธีการก็คือว่าเราตั้งใจว่าเราจะวางกรอบแนวทางเนี่ยให้เสร็จภายในประมาณ 1 เดือนนะฮะกรรมการจะประชุมกันทุกอาทิตย์
ค่ะ อืม
วางกรอบแนวทางเสร็จประการที่ 2 การเขียนตำราเรียนหลัก เราจะมีคณะทำงานขึ้นมาเขียนตำราเรียนทั้ง2วิชา
อืม
และจะมีคณะกรรมการที่จะมาเขียนคู่มือคู่กันไปทั้ง2วิชา
อ๋อ
คู่มือเราจะไปเอาครูที่เก่งๆจากโรงเรียนต่างๆนะฮะโรงเรียนประถมมัธยมในชนบทห่างไกลในเมืองที่คิดว่ามีกิจกรรมที่ดีมาช่วยกันเขียน
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าประมาณ2 เดือนเนี่ยจะ ได้ตัวคู่มือหลักออกมา
อืม ค่ะเดี๋ยวอีก2เดือนนะคะเมื่อเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ
ครับ
คงจะได้มีโอกาสที่จะมาพูดคุยนะคะกับท่านรองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคุณผู้ชมคะประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าได้ไม่ใช่การรู้จักโลกอย่างเดียวแต่ต้องรู้จักตัวเราก่อนนะคะวันนี้เราจะได้กลับมาดูประเทศไทยแล้วเราจะรู้ว่าประเทศไทยจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนด้วยการรู้จักตนเองค่ะหมดเวลาแล้วนะคะของเดินหน้าประเทศไทยพบกันได้ใหม่ 18 นาฬิกาทุกวันวันนี้ดิฉันนะคะชลรัศมีงาทวีสุขค่ะท่านดร.กมลรอดคล้ายลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ